MetaMask เป็นกระเป๋า crypto เคอเรนซีนะครับที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้การใช้งานแล้วก็ติดตั้งตัว MetaMask กัน อันดับแรกเข้าไปที่ตัว metamask.io แล้วก็ดาวน์โหลดครับ ถ้าเป็นเบราว์เซอร์ Chrome ก็ดาวน์โหลดตรงนี้กดที่ install MetaMask จากนั้นมันก็จะมี extension ขึ้นมา กด add เมื่อดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เรากดเข้าไปที่ get start ตรงนี้แล้วก็ให้เลือกนะครับระหว่าง import wallet ถ้าเกิดว่าเรามี wallet อยู่แล้ว หรือว่าต้องการสร้าง wallet ใหม่ครับ ผมก็จะกดเลือกที่ create a wallet จากนั้นเราก็ agree ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็สร้าง password ขึ้นมา เรากด agree นะครับ กด create กด next แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็น secret recovery phrase หรือว่าถ้าเรากดเข้าไปดูมันก็จะเป็นคำแบบนี้นะครับ เป็น phrase ตัวนี้นะครับก็เราจะเอาไว้สำหรับการกู้หรือว่าการเปิดใช้งานตัวกระเป๋า wallet ถ้าเกิดว่าเราต้องการใช้ในเบราว์เซอร์ใหม่หรือว่าคอมพิวเตอร์อื่นนะครับ ตัวนี้ต้องเก็บไว้เป็นความลับอย่าให้ใครเห็นนะครับ เรา copy ตรงนี้นะครับ กด next เสร็จแล้วนะครับเราก็เรียงลำดับคำตามที่มันให้มาให้ถูกต้องนะครับ แล้วก็กด confirm เรากด all done ตรงนี้ แล้วเราก็จะได้ตัวกระเป๋า wallet ขึ้นมา MetaMask แบบนี้ ทีนี้เราสามารถเข้าไปที่ตัว extension นะครับ แล้วเราก็สามารถปักหมุดตรงนี้นะครับ เป็น MetaMask นะครับ ให้มันแสดงอยู่ด้านบน ในตัวของ MetaMask ตัวนี้มันก็จะแสดงจำนวนนะครับจำนวนของ Cryptocurrency ที่เรามีอยู่ แล้วก็ด้านบนก็จะมีตัว account เป็น address account ตัวนี้เราสามารถ copy แล้วก็ไปตรวจสอบครับที่ตัว www.etherscan.io เนี่ยเราสามารถนำเอา address ของเรามาตรวจสอบได้ ก็จะมีรายละเอียด detail ต่างๆ เกี่ยวกับตัว address ตัวนี้ ซึ่ง address นะครับก็เปรียบเสมือนตัวเลขบัญชีในการรับส่ง cryptocurrency ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรากดไปที่ตัวรูป MetaMask นะครับ แล้วเรากดไปที่ตัว account ตัวนี้นะครับ สังเกตว่ามันจะมีตัวนี้ account ที่ 1 แล้วถ้าเกิดว่าเราต้องการเพิ่ม account เราก็สามารถกดไปที่ create account แล้วเราก็อาจจะตั้งชื่อเป็นอะไรก็ได้นะครับ ทีนี้ผมตั้งชื่อเป็น account 2 ก็แล้วกัน เรากด create เมื่อกด create ปุ๊บ กดมาอีกครั้งหนึ่งมันก็จะได้ 2 account ซึ่งแต่ละ account นะครับก็จะมี address หรือว่าเลขบัญชีเนี่ยแตกต่างกันไป ทีนี้ตัวสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ แต่ละ account เนี่ยมันจะมีตัว private key ของมัน ถ้าเกิดว่าเรากดไปที่ 3 จุดตรงนี้ แล้วกดไปที่ตัว account detail แล้วก็กดไปที่ export private key ครับเราใส่ password ลงไป confirm ตัวนี้ก็จะเป็นตัว private key ตัว private key ตัวนี้มันจะแตกต่างกับตัว phrase นะครับที่เราเรียงลำดับคำในตอนแรก ถ้าเป็นการเรียงลำดับคำในตอนแรกนั้น มันจะสามารถเข้าถึงทุก Account ที่มีอยู่ในกระเป๋า MetaMask นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าตัว private key เนี่ยมันจะเข้าถึงเฉพาะแต่ละ Account ในกระเป๋า Wallet MetaMask เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งตัว word phrase นะครับที่เรียงลำดับแล้วก็ตัว private key เนี่ยเราต้องเก็บให้ดีห้ามไม่ใครเห็น ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรากดไปด้านบนเนี่ยมันจะเป็นตัว Network ให้เราเลือกนะครับ Ethereum Mainnet เนี่ยก็จะเป็น Network Ethereum หรือว่า Blockchain Ethereum ที่ใช้ Ethereum จริงในการส่ง Cryptocurrency ถ้าเรากดไปที่ Show Hide Test Network นะครับแล้วก็เรากดจาก off เนี่ยเป็น on แล้วก็มันจะโชว์ทั้งหมดนะครับเป็น Test Network ตัว Test Network เนี่ยก็จะเป็นการทดสอบในการใช้เงินปลอม หรือว่าใช้ตัว Ethereum ปลอมนะครับ ส่วนใหญ่ที่จะใช้กันนิยมใช้ก็คือ Rinkeby Test Network นะครับ เมื่อกดมาตัวนี้เราก็จะได้เป็น Account สำหรับเอาไว้ test ถ้าเกิดว่าเราต้องการเพิ่ม Network อื่นๆ อย่างเช่น Avalanche หรือว่าตัว Solana นะครับ เราก็กดไปที่ Add Network ตัวนี้ จากนั้นเราก็จะใส่ตัวรายละเอียดของ detail ของตัว Network นั้นๆนะครับ แล้วเราก็กด Save เมื่อกด Save มันก็จะมีตัว Network เนี่ยชื่อ Network เนี่ยโผล่ขึ้นมา แต่ทีนี้ตอนนี้นะครับเราก็จะใช้ตัว Rinkeby Testnet เป็นการทดสอบครับ เราจะใช้ Account ไหนก็ได้ Account 1 Account 2 ก็แล้วแต่ ทีนี้นะครับเราลอง Copy ตัว address นี้แล้วเข้าไปที่ตัว Etherscan Etherscan ตัวนี้ก็จะเป็น Rinkeby Testnet Etherscan นะครับ เรากดวางตัว address เข้าไปปุ๊บมันก็จะมีdetail ของตัว testnet เนี่ย ตัว account testnet เนี่ยให้มันกัน ถัดมานะครับเราจะเข้าไปที่ตัวเว็บ Rinkeby Faucet ตัวนี้นะครับ เราอาจจะพิมพ์ใน Google ก็ได้ ตัวนี้เป็นการทดสอบนะครับรับตัว Ethereum ในการนำเอามา test เราก็จะ Copy ตัว address ตัว testnet เนี่ยนะครับ มาวางตรงนี้เลย แล้วก็กด send Ethereum หรือถ้าเกิดว่าเราล็อกอินนะครับไปยัง Alchemy ถ้าเราใส่ล็อกอินนะครับล็อกอินแล้วก็วาง address เนี่ย มันจะได้ประมาณนะครับ 0.5 Ethereum ถ้าเกิดว่าเราไม่ล็อกอินเนี่ย เราจะได้ประมาณ 0.1 ผมก็จะได้มานะครับประมาณนี้ ทีนี้เราลองไปเช็คดูที่ตัว Etherscan ของ Rinkeby Testnet นะครับ ตัวนี้นะครับมันก็จะเข้ามาแล้ว balance เป็น 0.5 Ethereum แล้วก็ด้านล่างเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นตัว transaction ถ้าเรากดเข้าไปปุ๊บ มันก็มีด้านบนเนี่ยเป็น hash นะครับ ตัว hash ตัวนี้เนี่ยเป็น key เฉพาะนะครับสำหรับ transaction แต่ละ section แล้วก็จะมี block number นะครับเป็นเลขบล็อก แล้วก็ด้านล่างก็จะมี from อันนี้ก็คือ address ของ account ที่ส่งมา to address ของ account นะครับของเราก็คือตัว testnet แล้วก็จะมี value นะครับ มี transaction fee แล้วก็มีตัว gas price ทีนี้เราจะมาทำการลองส่ง cryptocurrency กันดูนะครับ เข้าไปที่ 3 จุดตัวนี้ ผมจะกดเข้ามาที่ expand view เรากดเข้าไปที่ตัว asset นะครับ ตัว 0.5 Ethereum แล้วก็เรากด send ดู แล้วก็กดตัว transfer between account ตัวนี้นะครับเป็น account 1 ผมจะส่งไป account 2 ทีนี้ด้านบนก็จะมี asset ตัวนี้ก็ cryptocurrency เราสามารถเลือกได้ถ้าเกิดว่าเรามีหลายนะครับ มีหลายตัว แล้วก็ amount ตัวนี้สมมติว่าส่งไป 0.1 Ethereum เรากด next จากนั้นนะครับเรากด confirm ทีนี้เราลองมาเช็คในกระเป๋านะครับ account ที่ 1 เนี่ยก็จะเหลือ 0.399 ถ้าเกิดเราสลับไป account ที่ 2 เราก็จะได้มาเป็น 0.1 แบบนี้ครับ ทีนี้เราลองเอาไปเช็คที่ Etherscan นะครับ ก็จะมีตัวนะครับ transfer เนี่ยบอกว่า out ก็คือออกไปยัง account อื่น เลื่อนลงมานะครับ มันก็จะมีรายละเอียดอยู่ด้านล่าง ตรงนี้เราใช้ 3.9 gwei นะครับ โดยปกตินะครับ 1 transaction เนี่ยเราจะใช้ประมาณ 21,000 unit นะครับ ซึ่ง 1 unit เนี่ยก็จะมีราคานะครับ ซึ่งหน่วยมันก็คือ gwei ตัว gwei นี้เราสามารถเข้าไปดูในตัว Ether นะครับ gas station ได้ ถ้าส่งแบบรวดเร็วก็จะมีราคาประมาณ 0.26 นะครับดอลลาร์นะครับต่อ 1 transaction ถ้าเป็น standard น้อยกว่า 5 นาที มันก็จะอยู่ประมาณ 0.13 ถ้าเป็นแบบ slow น้อยกว่า 30 นาที ใช้เวลาน้อยกว่า 30 นาทีนะครับ อยู่ที่ 0.13 เช่นกัน ด้านล่างเนี่ยมันจะเขียนตัวราคาค่าแก๊สต่อ unit หรือว่าหน่วยเป็น gwei นะครับ ซึ่ง gwei เนี่ยถ้าเรามาคิดนะครับ1 gwei เท่ากับ 0.00001 Ethereum ซึ่งมันมีค่าน้อยมาก ถ้าเกิดว่าเราต้องการส่งแบบรวดเร็วนะครับ ค่าแก๊สต่อ unit ก็อยู่ที่ 37 gwei ถ้าส่งแบบธรรมดานะครับน้อยกว่า 5 นาทีก็อยู่ที่ 30 gwei ถ้าแบบ slow น้อยกว่า 30 นาทีก็อยู่ที่ 27 gwei ตรงนี้นะครับเมื่อกี้เราใช้ไปต่อ unit เนี่ยใช้ไป 3.98 gwei ครับซึ่ง unit ทั้งหมดก็คือ 21,000 unit นะครับใช้ไป 3.9 gwei